หัวเราะอย่างนี้นะมาดูคนเต๋อบ้างดีกว่า
เออ คุณเต๋อว่าไงพาไปเที่ยวไปเขาดาวน์ที่ไหนแปลก
ค่ะ
เขาดาวแปลกๆเขาดาวที่เขาใหญ่ครับ
ๆมันแปลกตรงไหน
เออเออไปตรงไหน
มันแปลกยังไงคุณเต๋อ
ฮะ ไปยังไงไปยังไง
แปลกตรงที่ไม่ค่อยมีคนทำครับ
โหยเขาทำกันทั้งประเทศ
โอ้
เนี่ยไม่ได้ดูข่าวเหรอเขาใหญ่ที่พักเต็มหมดแล้วไม่ได้ดูข่าวเหรอ
แถวไหนบอกแกว่าไม่มีคนไป ฮะหรือว่าว่าเขามันใหญ่ครับผมไม่ได้ใหญ่ งง
ผมไม่เคยไปครับเขาใหญ่
อ๋อ
ก็คือด้วยความส่วนตัวคุณเต๋อไม่เคยไปก็เลยคิดว่าถ้าหากมีโอกาสไปเขาดาวกับน้องเดมี่ก็คือจะไปเขา
คุณเต๋อไม่เคยไป
อื
ใหญ่
ม
อืมทำ
นั่นเองใช่ไหม
ทำไมถึงเลือกเขาใหญ่มันน่าสนใจยังไง
เพราะไม่เคยไปไง
เออโอเคจบ
เออลืมแล้วเหรอสรุปแล้วฉันก็นึกว่ามันจะมาแปลก
ก็เผื่อไม่ก็เผื่อแบบไม่เคยไปแต่ทำไมถึงอยากไปอย่างนี้ไง
ก็เพราะไม่เคยไปไงเหมือนบังคับเขาไปเป็นเพื่อนฉันหน่อย
โอเคอะจบ
โอ้ย ถ้าสมมติพี่ให้โบนัสตอบโบนัสจะตอบว่าอะไรแปลกๆ
ค่ะ
ใต้ทะเล
ดำน้ำ
เออดำน้ำดูปะการังห้าสี่สามสองหนึ่งเย้ หอยเม่นบาดตีน
<laughs> มันมืดไปไหมอะตอนนั้นอะ
อืมมีไฟฉายติดหัว
อ๋อโอเคนะจ๊ะ
เอาเป็นเจ้อะเป็นเจ้อะ
เป็นเจ้เหรอ ถ้าเขาดาวเจ้จะไปไหน
เอาแปลกๆอะ
แกว่าอะไรนอนอยู่บ้าน <laughs> โคตรธรรมดาเลย
เออไม่เห็นแปลกเลยอะ
อืม
โอ้
เลือกเลือกเลือก
อ่ะ
โหยเลือกยาก
เป็นเจ้เป็นเล่นเครื่องเล่นเนี่ยนะได้เวลาแล้วซาวมาค่ะ
มาก
นี่สาวถ้าไม่สั่งนี่เลือกนานจริงนะ
อืม
ต้องสั่งอ่ะ เลือกยากมากระหว่างเขาใหญ่กับภูกระดึงเนี่ย
ไม่เลือกยากมาก
คือต้องต้องต้องดูความลำบากหรือเปล่า
เขาเหมือนกันด้วย เออ ทำไมถึงไปเขาใหญ
เพราะอะไรเพราะอะไรถึงเลือกเขาให่ญ่
ไม่เคยไปเหมือนกัน
อ๋อ
และภูกระดึงเคยไปเหรอ
ไม่เคย มันใกล้ดี
มันใกล้ไม่ต้องเดินทางไกล
มันใกล้ มันไม่ต้องเหนื่อยพูดง่ายๆมันรถไปถึง
นะ มาคำถามต่อไปดีกว่าจ้ะข้อที่สี่จ้ะ
ค่ะคำถามที่สี่ ก็ มีวิธีฝึกฝนยังไงให้น้องเดมี่นะคะแสดงละครเก่งขึ้น
อ
อ๋อจะช่วยน้องเขาฝึกการเล่นละครทักษะการเล่นละครอย่างไรนะจ๊ะถามใครดีคุณเต๋อก่อนดีกว่าเนาะเมื่อกี้คุณชิงชัยละ
ืม
คุณเต๋อ คุณเต๋อ
คุณเต๋ออยู่ไหมคะ
ฮัลโหล
อยู่ครับ
โอเคจะ
คุณเต๋อจ๋า
จะช่วยน้องเดมี่ยังไงให้น้องเดมี่แสดงละครเก่งขึ้นจะมีวิธีช่วยฝึกฝนยังไง
ช่วยฝึกฝน acting ฝึกฝนการพูดครับ
ยังไงยังไง
ทำยังไงอ่ะ อันดับแรกคุณคุณเต๋อต้องฝึกการพูดก่อน
ทำไงคุณเต๋อทำไง เฮ้ยคนคิดคำถามคิดยากไปเปล่า
ฮะ ฮัลโหล
เออที่หลัง
ฮัลโหล
พูดตาม
แกถามอะไรที่มันง่ายๆกว่านี้ดิ
เขาให้มาครับ
อะไรนะ
อะไรนะจ๊ะ
ให้น้องเขาพูดตามบท ที่ผู้กำกับเขาสั่งครับ
เขาก็ต้องพูดตามอยู่แล้ว
แล้ว เออ แกลูกทีมแกแกต้องช่วยเขาสิ
เป็นเป็นคู่ใช่ไหมเป็นคู่
ช่วยฝึกอย่างเงี้ยเหรอเป็นบทต่อบทให้อย่างงี้ปะ
เป็นคู่ฝึกเปล่าเป็นคู่ซ้อมเปล่า
ใช่
เออ
ตอบบทให้
จบ
<laughs> มา
คุยด้วยแล้วจะหลับ
ต่อด้วยคุณชิงชัย ชิงชัย
ครับผมฟังอยู่ครับ
ค่ะคุณชิงชัยค่ะคุณชิงชัยจะทำยังไงในช่วยน้องในการแบบว่าในการแสดงละคร
ฝึกฝนยังไง
ฝึกฝนยังไง
ก็ก็ก็จะเอาไอ้ไอ้ซีซีดีหนังหนังที่เขาเขาเล่นกันนะมาฉายให้น้องดูครับ
ก็คือเลือกบอกว่าบทหนังบทละครบอกภาพยนตร์
สมมติ
ครับ
ไหนที่น่าสนใจให้น้องเขาดูการแสดงดูว่า
ครับ ครับครับผม
น้องเขาตอนนี้เล่นรับบทอะไรอยู่ก็เอาแบบแนวแนวนั้นให้เขาดูให้ดูความสามารถ
ครับเอาแนวนั้นมามาฉายให้เขาดูครับ
อืมมาฉายเองเลย
อ๋อเพื่อให้เขาบอกว่า
ว่าเออเขาเล่นอย่างนี้นะเขาอินกันยังไงอย่างนี้ก็ก็
เออ เอ
อ๋อช่วยติวเตอร์
ก็ดูไปคุยกันไปอย่างนี้นะครับ
อ
อื
เออ มาเป็นคุณครู
ม
ครับ
นะ
เลิศนะ
ผม
เออ
อีกคนนึงต่อบทอีกคนนึงหาแบบว่าแบบฝึกหัดมาให้ดูเลยแบบว่าให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะเป็น
มาให้ดู อืม
guideline เลยนะถึงเวลาที่เดมี่ต้องเลือกแล้วจ้ะว่าจะให้ใคร
ค่ะ
ซามอ่ะ ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะบอก
สาวมา สาวมา
บอกทุกครั้งเลยอ่ะพี่ชาย
นี่มันอะไรกันอะบ้าจริง
เฮ้ยฉันหนาว
เอ๊ะอ่าสองหน้าแล้ว
เย้
อ้อยเหลืออันเดียว
เอ
เหลือคำถามที่เพราะอะไรเพราะอะไรทำไมอีก
อ
ค่ะ
คนนึงก็ต่อบทไม่ชอบเหรอ
คือถ้าหาหนังอย่างเงี้ยค่ะมาติวให้มีว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่าเหมือนประมาณว่าฝึก
ค่ะ ฝึก
ดูสีหน้าดูอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
คือจะได้เห็นว่าไอ้จะได้ทดสอบตัวเองได้ง่ายขึ้นนะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มาถามคำถามสุดท้ายดีกว่าจ้ะเพื่อตัดสิน
เป็นคำถามตัดสิน
ถ้าต้องมาเป็นแบบ อ่าเสื้อผ้าให้ดิมี่อะค่ะคือต้องมี่ต้องเชื่อว่าคุณเป็นเพศที่สาม
อืม
อ่ะ
คือ ยังไงล่ะ
ก็เป็นตุ๊ดอะจะเชื่อยังไง
อ่ะ
อ่าให้ทำยังไงให้ดิมี่เชื่อ
ต้องต้องต้องแอปต้องแอปเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยอย่างเงี้ย จะทำยังไงให้เดมี่เชื่อว่าคุณเป็นจริง
ค่ะ
ก็คือเรื่องของเรื่องคือเดมี่จะตัดชุดให้
ๆอืม
ค่ะ
แต่คุณต้องแสดงปฏิกิริยายังไง
อืมก็คือเป็นเดินแบบยังไงให้เข้ากับชุด
ให้เดมี่ ทำยังไง อะไรอย่างงี้อ่ะถามใครก่อนดีคุณชิงชัยไหมเมื่อ
ถามใครก่อนดี
ใช่ค่ะใช่
กี้ ชิงชัย
ครับผม
อ่ะจะตอบว่าไงดีจะทำยังไงดี
จะทำยังไงให้น้องเดมี่เชื่อว่าคุณชิงชัยเป็นตุ๊ด
ก็ต้องไอ้ก็ต้องก็ต้องแต่งตัวให้ให้เหมาะสมครับ
แต่งตัวให้เหมาะสมกับแสดงกิริยาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับครับผม
ก็คือกระตุ้งกระติ้งเลยแต่งตัวบอกว่า
อืม
ต้อง
เจ๊ได้เลยเจ๊เมี่ยงเลยตอนนี้กำลังดัง
ต้องแต่งตัวให้เหมาะสมกับกับ ครับผมต้องทำท่าทางให้มันกระตุ้งกระติ้งให้เขาเชื่อถือได้ครับว่าเราเป็นตุ๊ดจริงๆครับ
เออ เอ
บอกว่าอุ้ย
การพูด
อ
ตายเธอเปลี่ยนลิปใหม่เหรออะไรอย่าง
การจาการอะไรก็
เอ
นี้เลย
ครับผม
อลองลองลองดูอยากให้ลอง
เอาลองลองลอง
สมมติ
ลองทักดูสิว่าวิ
อยากอยากรู้ว่าเนียนไหม
อ่าลองลองทักดูสิว่าเดมี่บอกเปลี่ยนลิปใหม่
เนี่ย
น้องเขาจะได้เข้าใจความหมายใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี่ยตัวตัวเองนี่นี่เขาจะใส่ชุดนี้จะเหมาะไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อันนี้มันดูเป็นผู้ชายอ่ะ
ไว้ไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้มันกระตุ้งกระติ้งอะไรอย่างนี้นะครับ
กระตุ้งกระติ้ง
ก็อ่ะอ่ะทำทำให้ดูสิทำให้ดูให้มันกระตุกกระติกเอาให้เนียนเนียนเอาเนียนเนียน
ลองลองพูดสิ
เร็ว
ลองพูดสิชะนี
เออ
ฮะ <laughs> เราพูดคำนี้ตามฉันสิ
นี่
นางชะนี เอา
เอาคุณชิงชัยหลับไปเลย
ใจนานนะ
คุณชิงชัยลองพูดดูลองพูดดู
คุณชายลองพูดดู
เราอยากจะรู้ว่าเนียนแค่ไหน
อ่ะ
เนี่ย
เนี่ยฉันบอกให้พูดตามที่ฉัน
น้องอ่ะ
ไม่
บอก
พูดชะนีสิชะนี
นางชะนีลองพูดตามที่ฉันพูดสิ
ชชะนี
เออได้อยู่
เออพอไหวอยู่มาคุณเต๋อว่าเนี่ย
เออ คุณเต๋อ
ครับ
คุณเต๋อจะทำยังไงให้น้องเชื่อว่าคุณเต๋อเป็นกระเทย
ว้าว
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 ยังไงอะ
ทำยังไงทำยังไง
ทำไงล่ะเธอจะทำยังไงอ่ะ
แอปครับ
แอปเอาแอปแมน
แอป แอปยังไงอะสมมติสิ
สมมติ
อะไรนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า
สม
ให้พูดคำคำเหมือนกัน
คำเดียวกันชะนีสิชะนี
ลองสิลองพูดสิคำว่า
น้องว่านางชะนีวาย
นางชะนี ลองพูดสิ
วายชะนี
เออมันใช่อ่ะเลิศ
เลิศอ่ะ
ที่ผ่านมาทุกข้อเดี๋ยวข้อเนี่ยดีสุด
ถึงเวลาที่น้องเดมี่จะต้องตัดสินแล้วจ้าว่าใครจะได้ใจไปเลยจ้า ตามมา เห็นไหมเป็นคำพูดเป็นคำพูดที่ตัดสินได้ง่ายเลย
ดูดีที่สุดดูดีที่สุด ภูมิใจในข้อนี้อะตั้งแต่ตอบมา เย้ สุดยอด
เพราะอะไรเพราะอะไรเดมี่เพราะอะไร
ไม่คือก็อย่างว่าคือคุณเต๋ออะค่ะเขารอบแรกๆเขา
เขาดูบอกว่าแต่พอให้พูดว่านางชะนี
เขามาเหนื่อยๆพอที่
วายชะนี
คนพบตัวตนว่ะ
ได้เลย
ว่าใช่เลย
เอ
อ่ะ
อ
ก่อนถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราคุยกับคุณธงชิงชัยนิดนึง
คุณชิงชัย
ใช่
ชิงชัยค่ะคุณชิงชัย
ครับผมฟังอยู่ครับ
ค่ะเห็นไหมเธอลองพูดนางชะนีใหม่สิ
ชะนี
เออที่อย่างนี้ละได้ตะกี้เห็นปะ
เอาอย่างนี้ดีกว่ามีอะไรจะพูดกับน้องหน่อยไหมน้องบอกไม่ให้ใจเราอ่ะตกรอบละ
อ๋อน้องเขาน่ารักมากนะโดยเฉพาะเวลายิ้มครับ
อื
นี่
น้อง
ม
ชอบ
น้องเขายิ้มได้สวยมากครับ
อื
ค่
ขอบคุณค่
ม
ะ
ะ
อืม ไม่ไม่ยิ้มเอาเท่าไหร่ครับ
โอ
เออไม่ยิ้มมาเท่าไหร่
้เห็นยิ้มว่าสวยแต่ไม่ค่อยยิ้มใช่ไหม
อ่า
โอเคขอบคุณมากค่ะคุณชิงชัยไว้ร่วมสนุกกันใหม่นะค
<laughs> ครับผม
น้องเดมี่มีอะไรจะพูดกับคุณชิงชัยไหมคะ
ะ
ก็ ขอบคุณนะคะที่ชม
น่ารักมากนะครับน้องนะยิ้มยิ้มน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออเออ
ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะคุณชิงชัยสวัสดีค่
บ๊ายบาย
มาต่อกับคุณเต๋อดีกว่า
ะ คุณเต๋อเอาล่ะข้อที่คุณเต๋อต้องทายใจน้องเดมี่ให้ถูก
คุณเต๋อคุณเต๋อ ดีใจไหมชนะดีใจเปล่า
ดีใจครับ
เออนี่คือเสียงดีใจแล้วใช่ปะ
อันนี้คือเสียงดีใจแล้วเสียงที่เป็นที่สุดคือไม้ชะนี
เออ
เอออันนั้นเราเลิศสุดละ
อ่ะ
อ่ะรอบนี้ต้องทายใจค่ะ
คำถาม ต้องทายใจนะคะเดี๋ยวให้เดมี่นะดูเขียนคำตอบไว้ในใจอย่าเพิ่งเฉลยให้คุณ
เขียน
โอเคค่ะ
ผู้ชมดูนะ
โอ
เขียนเลยใช่
อ่ะ
เคอ่ะ
ไหมคะ
น้อง โบนัสอ่านคำถามเลยจ้ะ
โบนัส คุณเต๋อฟังดีๆนะคะน้องเดมี่ค่ะต้องการจะคิดคอนเซปต์จะออกแบบชุดสักชุดหนึ่งนะคะให้เป็นในคอนเซปต์ระหว่างอันนี้ค่ะระหว่างนางเงือกน้อยหรือว่าสโนไวท์คุณเต๋อคิดว่าจะเออ
ก็คือถ้าบอกว่า น้องเดมี่จะบอกว่า
มีแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจจากอะไรระหว่าง นางเงือกน้อยกับสโนไวท์
อืม
นี่ คิดว่าเป็นน้องเดมี่น้องเดมี่จะเลือกอะไร
เอาเอาแรงบันดาลใจจากตัวละครเนี่ยมาทำเป็นชุดต่างๆเออคุณเต๋อวิเคราะห์ดู
ถามยากไปไหมอะ
ไม่ยากหรอกก็เลือกมาแล้วกันนางเงือกน้อยหรือสโนไวท์
เดี๋ยวก่อนคุณเต๋อยังอยู่ไหมเนี่ย
หลับยัง
ยังอยู่ครับ
รู้จักไหมเนี่ยนางเงือกน้อยกับสโนไวท์อ่ะ
โอ้ยเขารู้แต่จะเขารู้แต่เจ้าชายโดเรมอน
คุณเต๋อโอเค
รู้จักครับสโนไวท์ครับ
สโนไวท์ทำไมถึงคิดว่าเป็นสโนไวท์
เขารู้จักแต่สโนไวท์ไม่รู้จักนางเงือกน้อย
ทำไมทำไมถึงคิดว่าเป็นสโนไวท์
อย่าโอเคนะ
โอ๊ย พอจบ
ถึงเวลาเฉลยแล้วจ้ะจ้ามา
อืมเลิกคุย
ดูสิว่าจะตรงใจหรือเปล่า จะได้ใจไปไหมเปิด
เย้
เฮ้ย
สโนไวท์เก่งมาก
เฮ้ยตอบถูกอ่ะคุณเต๋อ
ครับ
ได้ตังค์อ่ะ
คุณเต๋อได้หนึ่งพันบา
เย้
ท
เย้
เย
คนละครึ่ง้นะคนละครึ่ง
ฮะ
ดีใจไหมเนี่ย
คุณเต๋อดีใจไหมเนี่ยได้ตังค์พันหนึ่ง
เอา
เฮ้ยมีชีวิต
ถ้าไม่เอา
คุณเต๋อคุณเต๋อ
อยู่ไหมเนี่ย
ขอนะ
คุณเต๋อมีอะไรอยากจะพูดกับน้องอีกไหม โอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวติดต่อหลังไมค์กับทีมงานเรานะเออตัดบทตัวนี้แหละฉันพอแล้วมีอะไรอยากจะคุยกับน้องคุณเต๋อนิดนึงไหม
โอเค
ค่ะ
ส่งท้าย
ก็ ก็พูดน้อยขี้เล่นน่ารักดี
คุณ
ทำไมทำไม
แค่
น้อยที่เล่นน่ารักดี
น้องถึงเลือกสโนไวท์ทำไมน้องถึงเลือกสโนไวท์
เออเพราะอะไรเราถึงเลือกสโนไวท์
หนูเหรอคะ
ใช่
ก็คือสโนไวท์เนี่ยคือมันมันได้หลายคือเรื่องชุดอย่างเงี้ยถ้าเป็น เงือกน้อยค่ะคือมันทำมันคือมันไม่ยากแต่คือหาคอนเซปต์หาอะไรมันมันยากกว่า
มันยากมันมันมัน
อืม
ถ้าอย่างส
มัน
ทำไมชุด
โนไวท์อย่างเงี้ย
มันเป็นเฉพาะกลุ่มอะไรเงี้ย
มีเกล็ดเหรอชุดมีเกล็ดอะไรอย่างงี้
ใช่มันมัน มันแลดูไม่ไม่แต่คือถ้าเกิดเป็นสโนไวท์อย่างเงี้ยคือมันสามารถทำให้เป็นแนวสโนไวท์ฮาโลวีนก็ได้เจ้าหญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
เจ้าหญิงก็ได้ อะไรเงี้ย คือได้หลากหลายแนวคือสามารถ
อืมอืม
ใช่ล็อกล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
adapt ได้เยอะแยะมากมาย ก็เลยเราก็เลยเลือกสโนไวท์
อืม ไม่จำกัด
ใช
แล้วถ้าสมมติถ้าเราไม่มีเป็น
่
choice ให้ถ้าเป็นตัวละครอ่ะ
ค่ะ ตัวละคร
เราอยากจะเอาตัวละครตัวไหนที่มาทำเป็น character มากกว่า
ตัวละครคือเป็นการ์ตูนหรือว่า
การ์ตูนก็ได้อะ
การ์ตูนการ์ตูนการ์ตูน
อ่า
เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ
เป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ
อืมอยากเป็นอ่าไอเนี่ยค่ะอะไรนะแม่มดอะค่ะในเรื่องเจ้าหญิงนิทราค่ะ
อืมที่มีแอปเปิล
อ๋อเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ใช่นะอันนั้นสโนไวท์
อ๋อไม่ใช่อันนั้นสโลไวท์เออว่ะอ่ะ
เจ้าหญิงนิทรา
เข็ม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 
เข็มอ่าใช่ค่ะ
เพราะเพราะเพราะอะไร
เข็มปั่นฝ้าย
คือมันแนวมันคือเป็นลุคชอบใช่ค่ะคือชอบแนว
ก็เป็นราชินีอ่ะ
dark แนวขาวดำ
แนว dark ๆ
อ๋
อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
นิดนึงขาวดำ
อ
มันน่าจะโอเค
อื
ชอบ
นะนี่ก็นะได้บอกว่าไม่
ม นี่ไงคนที่ถามกระจกไงกระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภ
ในปัตตภีอ๋อแต่ที่สำคัญนะ
ี
อันนั้นส
เอ้ยไม่ใช่นะ
ไม่ว่า
โนไวท์
ว่าสโนไวท์อีกอ่ะ
ไม่ใช่ โบนัสโบนัสเป็นไร
นั่นก็สโนไวท์อีกอ่ะน้องก็เอออไปด้วยป่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่คิดว่าคุณเต๋อไม่คิดว่าพูดพูดตอนนี้ไม่คิดว่าคุณเต๋อจะได้รางวัลนะเพราะมาแบบมึนๆกับงงๆกับน้ำขิงอ่ะ
งงอยู่
นางมาได้ทชนีจริงๆเนี่ย
เออ
เออ
นางคงทำบุญมาดี
นางได้ตรงนี้แล้วนางก็ที่นางได้จะตอบสโนไวท์เพราะว่านางไม่รู้จักนางเงือกน้อย
อืม อืม
นางว่านางรู้จักแค่สโนไวท์จริงๆก่อนหน้านี้ให้นางเลือกนางเลือกบอกว่าให้เป็น
<laughs> เออ
character ตัวละครนางจะเป็นเจ้าชายเจ้าชายโดเรมอน
เออเพราะนางรู้จักแต่โดเรมอน
เออแล้วนางก็เลยจะให้เป็นเจ้าชายโอ้ยสุดฤทธิ์จริงๆนะคุณเต๋อนะ
เออ อ่ะเอาล่ะ
แนะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้น้องเดมี่ฝากผลงานแฟนๆเพื่อนๆติดตามในอะไรยังไง
ฝากผลงาน ติดตามทางไหนอะไรได้บ้าง
ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ เสียงไม่มีเลยหัวเราะเยอะ ค่ะ ก็อยากจะฝากนะคะ คอยติดตามผลงานของเดมี่ของเดมี่นะคะ โอ้ยล้วน
อืมอืมอ่าอ่า
ค่ะช่วยฝากติดงานติด
ค่ะ
อ่า
ติดตามผลงาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ติดตามผลงานของเดมี่ด้วยนะคะ
ของ
อีกไม่นานก็จะมีงานละครของช่องสามค่ะ
ค่ะ ก็เร็วๆนี้ปี
ค่ะ
ค่ะเร็วๆนี้
หน้าน่าจะได้เห็นแล้วแหละนะคะ คุณผู้ชมยังไงก็ติดตามน้องได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่ามีทางไหนที่บอกว่าติดตามได้ไหมทาง
ค่ะ
Facebook อย่างนี้ใช้ชื่อว่าอะไร
Facebook หรือ Instagram มี
อ่าเฟซบุ๊กไม่เล่น
Instagram อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็เป็น Instagram ค่ะ
ค่ะ ชื่อว่า
ค่ะ
M E S R A T I M A underscore D M ค่ะ
อืม
ดี เอ็ม
เมลติมา
ยากเชียว
underscore D M
ค่ะ อ๋อโอเค
อืมโอเคอ่ะ
ยาว
นะคะ
ไป follow กันได้จ้ะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเดมี่มาก
ค่ะ
ๆค่ะ My Girl ของเราวันนี้
ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการของเราในวันนี้มาสร้างสีสันในรายการของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่สำคัญต้องขอขอบคุณทั้งสองสายด้วย ที่มาร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ทุก M เอ่อ เอส เอ็ม เอส ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ที่สำคัญค่ะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอคอล่าค่ะ คอลลาเจนบริสุทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที ซี โฟนความสุขง่ายๆของคนรักมือถือค่ะ แล้วก็ธนาคาร ยู โอ บี นะจ๊ะ
ค่ะเฟอร์นิเจอร์สวยๆค่ะ จาก Euro Decor ติวานนท์ซอย สิบสี่ ค่ะ เครื่องสำอาง เอ็ม ที ไอ และ Gatsby ค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะ ทุกวันพฤหัสเวลาสามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่งส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปช่วง Star Girl
เออลืมอ่ะ ลืมรายการ
잠시 떨어져 있어도 나는 네 숨결을 느껴. 매일 너만 보고파. 내 사랑 노래 들어줘.